นี่คือแจ่วฮ้อนปรุงสดหนึ่งเดียวในกรุงเทพ ร้านสายหมอก ส้มตำไหใหญ่อีสานแซ่บนัว ร้านนี้บรรยากาศดีครับนั่งกินข้าว ฟังเสียงน้ำตกไปชิวๆและอาหารของเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดแจ่วฮ้อนเนื้อใหญ่ที่จะมาพร้อมกับเนื้อออสเตรเลีย เอ็นแก้วและเนื้อใบพาย และชุดหมูใหญ่ พร้อมกับชุดปลากระพงทั้งตัวสำหรับใครที่ทานไม่เยอะเขายังมีชุดหมูชุดเนื้อเล็กด้วย ส่วนเมนูอื่นๆเขาก็น่ากินไม่ว่าจะเป็นส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างตำไหแตกปลาทับทิมทอดสมุนไพรยำวุ้นเส้นทะเลลาบเป็ดยำปลาสลิดและถ้าใครสั่งชุดแจ่วฮ้อนเนี่ยเขาจะมีเครื่องแจ่วฮ้อนมาปรุงให้ที่โต๊ะเลย อันดับแรกเขาก็จะนำเครื่องสมุนไพรต่างๆเนี่ยลงมาผัดให้เรากลิ่นนี่หอมๆเลยทุกคน และที่เด็ดของเขาใส่ขี้เพี้ยลงไป ถ้าใครไม่กินขมก็แจ้งทางร้านได้เลย หลังจากนั้นก็เติมน้ำซุปลงไปครับ และใส่เลือดลงไปครับ รอน้ำเดือดก็เป็นอันกินได้
หลังจากที่เราได้เห็นเขาปรุงน้ำแจ่วฮ้อนแล้วเนี่ยบอกเลยโคตรน่ากินทุกคน ซึ่งเราสั่งมาแบบเต็มโต๊ะแบบโต๊ะวางไม่พอมาเรามาเริ่มเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนี่คือเมนูขายดีของทางร้านชุดแจ่วฮ้อนปลากระพง ซึ่งในชุดเนี่ยเขาก็จะมีผักมาให้อย่างนี้นะ อ่ะแต่ผักเราไม่เน้นเราเน้นปลาลองชิมดูปลาเนี่ยสดๆตาใสๆเลยลงไปคือตอนนี้น้ำแจ่วฮ้อนหอมมาก นี่ อุ้ยน่ากินว่ะระหว่างรอปลาครับผมนี่นี่ก็คือชุดแจ่วฮ้อนเนื้อเหมือนกันซึ่งเนื้อเขาก็จะมีหลากหลายนะขอเริ่มด้วยเนื้อออสก่อนเลยเนื้อมันเร็วกว่าปลาเราจุ่มแล้วเราขึ้นมาได้เลยอ่านี่ อุ้ยห้าวิพอ นี่ คือเครื่องเขาแบบอยู่ในน้ำอ่ะแล้วพอเราจุ่มแล้วมันเห็นเครื่องเห็นอะไรที่แอบซ่อนอยู่ในเนี้ยแล้วกลิ่นหอมมากขอเพียวๆยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มดู โอ้โหเนื้อเนียนนุ่มหอมเนื้อมากส่วนตัวซุปแจ่วฮ้อนเขาเนี่ยโคตรดีโคตรหอมไม่ขมที่เขาใส่พวกดีหรือขี้เพี้ยเนี่ยกินแล้วตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ขมกำลังนัวนัวหอมหอมมีกลิ่นแบบสมุนไพรต่างๆที่เขาใส่อุ้ยทุกคนแจ่วฮ้อนโคตรดีเฮ้ยผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยกินรสชาตินี้เหมือนกันอะตะกี้เป็นเนื้อออสอันนี้เป็นเนื้อใบพายไทยเอาแกว่ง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 แล้วก็ยกขึ้นมา ซึ่งร้านนี้เขาจะมีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนมาให้จะมีสองแบบมีน้ำจิ้มธรรมดากับน้ำจิ้มปลาร้าอันนี้ผมขอลองน้ำจิ้มธรรมดาดูก่อนนี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะแต่แบบธรรมดาไม่ใส่ปลาร้า ไป อืมน้ำจิ้มดีนะหอมข้าวคั่วเผ็ดนิดนิดเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มแค่แจ่วฮ้อนอย่างเดียวจบตัวจบจริงๆแต่เมนูอื่นเขาก็โคตรน่ากินเลยนะยังไม่จบทุกคนลองหมูดูบ้างซึ่งร้านนี้เขาบอกว่าเขาใช้หมูเบทาโกนะหมูคุณภาพดีหมูอาจจะต้องสุกๆหน่อยนะเราอาจจะนับวิไม่ได้นะแล้วเราก็แอบไปเห็นชุดเนื้อใหญ่เนี่ยเขาจะมีเอ็นแก้วมาให้เราใส่ไว้หน่อยเนี่ยเด้งๆเลยทุกคนเอ็นแก้วอ่ะเรา จุ่มไว้ทั้งหน่อยทิ้งไว้รอบนี้หมูผมขอจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนสูตรปลาร้าของทางร้านนะ อุ้ย กลิ่นมันหอมมากเลยว่ะ อืมปลาร้าหอมกลิ่นไม่ได้ฉุนมากมันเป็นทรงหอมๆรสชาติคล้ายๆน้ำจิ้มปกติแต่มีกลิ่นปลาร้าที่หอมๆคนทานปลาร้าเนี่ยผมว่าชอบกินอันแน่นอนนี่เนื้อปลากระพงสดๆทุกคนเราก็จุ่มลงไปในน้ำจิ้มสูตรปลาร้าของทางร้าน ผมรู้สึกติดใจน้ำจิ้มปลาร้าทางร้านมาก อืมปลาสดมากเนื้อเด้งแน่นแล้วพอมาโดนตัวซุปแจ่วฮ้อนของทางร้านเนี่ยตัวเครื่องแจ่วฮ้อนมันเข้าไปในปลาเว้ยแล้วกินแล้วมันมีรสชาติบวกกับน้ำจิ้มที่มันก็มีความเผ็ดๆเค็มๆหวานๆเข้าไปอีกโคตรเดือดเดือดมากผมอยากให้มาลองตัวแจ่วฮ้อนที่นี่มากผมก็ไม่เคยเห็นแล้วผมก็มาเจอแล้วผมรู้สึกว่าว้าวมากเอ็นดิเอ็นแก้วดิ ดูดิ ดุกดิกดุกดิกอะจุ่มให้มิดด้าม มันต้องกินร้อนๆอย่างนี้แหละ อืมเราไปเมนูอื่นกันบ้างเราจะมากินแต่แจ่วฮ้อนไม่ได้นะนี่เมนู signature ของทางร้านที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งนี่คือตำไหแตกมีครบทุกอย่างกุ้งหอยปูปลาอะไรนี่แต่ผมเห็นอันนี้นี่กุ้งสดละกันอยู่ในตำนี้ลองดูนะ อือหือ น้ำยำแบบนัวมากทุกคน อือหือเป็นรสชาติที่ผมกินเปรี้ยวหวานเค็มตามนิดๆแล้วก็เผ็ดตามมาทีหลังโคตรดีเมนูนี้ขายดีเพราะว่ามันได้กินหลากหลายบางคนเนี่ยอยากกินหมูยอบางคนอยากกินหอยบางคนอยากกินกุ้งมีทุกอย่างเลย อืมเนี่ยหอยแครงยังมีเอามีหอยแครงมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ก็มีครบตอนนี้ผมถือว่าต้องสั่งอีกเมนูที่เด็ดของทางร้านปลาทับทิมทอดสมุนไพรทุกคนเขาจะเลาะเอาเนื้อมาทอดเป็นชิ้นๆแล้วนำมาคลุกกับน้ำยำสมุนไพรนะทุกคนนี่ มันเป็นยังไงปลาทับทิมสมุนไพร อืมสายคนชอบกินปลาและขี้เกียจแกะเมนูนี้รักแน่นอนเพราะว่าเรามีหน้าที่กินก็กินอย่างเดียวเลยรสชาติดีน้ำยำออกไปทางเปรี้ยวหวานร้านนี้เขาจะติดเปรี้ยวหวานรสชาติอื่นค่อยตามมาทีหลังน้ำยำจานนี้อร่อยมากคือมันจะมีความหอมสมุนไพรต่างๆที่เขาใส่แล้วก็ตัวปลาเนี่ยผมถือว่าสดและยังกรอบอยู่ โอ้โหเมนูนี้ดีอันนี้ต้องสั่งเรามาถึงคู่ที่เด็ดดีกว่าส้มตำไก่ย่างอ่ะขอส้มตำก่อนซึ่งส้มตำนี้ผมสั่งมาเป็นตำปูปลาร้าร้านนี้มะละกอเขาจะแบบว่ามีความเป็นเส้นๆนะ อืมปลาร้าหอมมากโคตรหอมอันนี้คือปลาร้าคือเตะจมูกมากหอมมากแล้วตัวเส้นมะละกอกรอบพอเขาทำเส้นมะละกอแบบนี้มันมี texture ความความเป็นชิ้นๆอยู่อะแล้วพอความเป็นชิ้นๆเป็นอันใหญ่ๆเงี้ยมันจะกรอบอยู่ อือหือส้มตำร้านนี้อร่อยมากแล้วราคาเนี่ยห้าสิบบาททุกคนคือร้านเนี่ยอาจจะดูเป็นร้านอาหารใหญ่โตนะแต่ราคาก็คือแบบทั่วๆไปอ่ะส้มตำเนี่ยเริ่มต้นห้าสิบบาทมากันที่ไก่ย่างดีกว่าของคู่กันกับส้มตำไก่ย่างร้านนี้เขาย่างได้น่ากินมากอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะลองดูนะ อืมไก่ย่างรสชาติดีมากแล้วผมอยากให้เห็นเนื้อข้างในผมไม่แน่ใจเขาใช้ไก่อะไรเว้ยเนื้อมันมีความ ออกชมพูชมพูอ่ะไม่ใช่ไม่สุกนะอันนี้คือสุกนะแต่มันจะมีความแบบเอกลักษณ์ของไก่เขาอ่ะมันเป็น feel แบบเหมือนไก่บ้านหรือเหมือนไก่อะไรสักอย่างอ่ะผมไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้บอกผมหน่อยโหแต่ผมบอกเลยเขาหมักโคตรอร่อยไก่ย่างโคตรดีต้องมีข้าวเหนียวนะตัวจบ หืมโคตรหลุด อืมมากันที่ลาบเป็ดทุกคนลาบเป็ดเขาก็จะมีความแบบ feeling แบบอีสานแท้ๆนะ อืมพอผมกินลาบเป็ดเนี่ยผมรู้ได้ทันทีเลยว่าร้านนี้เขาไม่ห่วงเครื่องเขาใส่เครื่องหนักมากเขาใส่พวกสมุนไพรหรือพวกเครื่องเนี่ยแน่นมากหนักมากเอออย่างลาบเป็ดอันเนี้ยมันจะมีผักชนิดนึงอ่ะผมจำชื่อมันไม่ได้แต่มันจะมีกลิ่นที่มันฉุนๆนะอันนี้เขาใส่มาให้เยอะแล้วมันอร่อยมาก อืมรู้งี้มานานแล้วทุกคนนี่ดีกว่านี่คือยำวุ้นเส้นทะเลทุกคนเราขอลูดวุ้นเส้นก่อนละกันรสชาติมันจะเป็นยังไงอยู่ที่วุ้นเส้นนี่แหละ อืมรสชาติโอเคเลยทุกคนคือจานละร้อยกว่าบาทเนี่ยได้หอยเชลล์หอยแมงภู่นิวซีแลนด์กุ้งหมึกครบทุกอย่างถือว่าโอเคเลยนะมีแบบหอยโคตรเยอะหอยเชลล์อย่างเงี้ยหอยแมงภู่แมงกะพรุนก็มีปริมาณดีอันนี้ผมถือว่าปริมาณดีและที่สำคัญรสชาติจะเป็นแบบทรงๆแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมาครบเลยไปกันต่ออย่าหยุดยั้งและนี่ครับทางร้านเขาบอกเขาแนะนำมากเป็นยำปลาสลิดบางบ่อเขาบอกว่าเขาไปคัดปลามาเองกับมือซึ่งในนี้เขาก็จะมีเนื้อปลาสลิดเป็นชิ้นๆแบบนี้ กับไข่ปลาสลิดทุกคน นี่ เอาละเราต้องลองไข่ปลาสลิดก่อนดูดิสีสันเขาน่ากินนะเขาทอดปลาสลิดได้เหลืองดีอันนี้เป็นไข่ไปไปพร้อมยำ โอ้ไข่ดี เนื้อปลาดีนะมีความเค็มๆนิดๆของตัวปลาและน้ำยำเขาเนี่ยเขาจะมีความแบบเปรี้ยวหวานคุกคิกคุกคิกอะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกเลยว่าร้านเนี้ย base เขาอะจะเป็น base เปรี้ยวหวานและเผ็ดค่อยตามมาทีหลังซึ่งถูกจริตผมมากอ่ะลองกินดูให้ให้กิน
หูแต่ที่นี่ราคาดีมากเลยนะ
จริง
มีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานอ่ะ
ว้าว
อ๋อไหน
อืมนี่อันนี้ปลาร้าปลาร้าใช่ลองจุ่มปลาร้าดู
แบบ ชม นี่แบบสายปลาร้าอยู่แล้วนะ
เออ
ว้าว อยากกิน
บอกเลยว่ากรี๊ดแตกหืม
ปลาร้าหอมมากเราไม่เคยไปกินแจ่วฮ้อนที่ไหนที่แบบเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม จริง เป็นไง แจ่วฮ้อนบอกเลยว่าทีเด็ดอยากให้ทุกคนได้มาลองอย่างเลยแจ่วฮ้อนร้านเนี้ย
อืม หอมมาก อืม
เอออยากให้ได้สัมผัสรสชาติแบบที่เราได้กินอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันเวอร์มากอะแจ่วฮ้อนอะ
ดูดูน่ากินตั้งแต่ตอนทำแล้วอะ
เออ
ขอแวะมานี่หน่อย
นี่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 ตำไหแตกเนี่ยนี่ให้กินแซลมอนว้าวสามชิ้นเลยนะ
สองชิ้น
โอ้โห
อืม
ทำไมผู้หญิงต้องชอบกินแซลมอนไม่เข้าใจ
ชอบกินปลาร้าด้วย
อืมอืม
คือน้ำยำอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย น้ำยำปลาร้าก็อร่อย
และสำหรับใครที่สนใจอยากมากินแจ่วฮ้อนแบบนี้ร้านสายหมอกส้มตำไหใหญ่อีสานแซ่บนัวเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับบอกเลยครับใครสายแจ่วฮ้อนหรือใครที่ยังไม่เคยกินเนี่ยผมอยากให้มาลองกินร้านนี้จริงๆบอกเลยว่าโคตรทีเด็ดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันไปด้วยแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปชวนกันไปกินได้คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ